41312 หน่วยที่ 5 เขตอำนาจศาล การคัดค้านผู้พิพากษา คำคู่ความและเอกสาร แนวคิด 1. ศาลแต่ละศาลมีเขตอำนาจต่างกัน และการเสนอคดีต้องคำนึงถึงสภาพแห่งคำฟ้อง ชั้นของศาล อำนาจศาล และเขตศาล 2. ผู้พิพากษาที่พิจารณาอาจถูกคัดค้านได้ 3. ศาลจะต้องตรวจคำคู่ความที่พนักงานศาลรับไว้เพื่อยื่นต่อศาลและมีคำสั่งไปตามควรแก่กรณี 5.1.1 1. การเสนอคำฟ้องมีข้อที่จะต้องพิจารณาอะไรบ้าง 2. คดีมีทุนทรัพย์มีความหมายว่าอย่างไร ตอบ 1. การเสนอคำฟ้องมีข้อที่จะต้องพิจารณาคือ 1. สภาพแห่งคำฟ้อง 2. ชั้นของศาล 3. อำนาจศาล 4. เขตศาล 2. คดีมีทุนทรัพย์หมายถึงคดีที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ คดีเช่นนี้จะต้องมีคำขอบังคับที่คำนวณได้เป็นตัวเงินที่แน่นอนในคำฟ้อง 5.1.2 1. จงอธิบายความหมายของคำว่ามูลคดีเกิด 2. นายกจะฟ้องเรียกเงินมัดจำตามสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคืนจากนายขกับเรียกค่าเสียหาย เพราะนายขผิดสัญญาต่อศาลที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ได้หรือไม่เพราะเหตุใด ตอบ 1. มูลคดีเกิดหมายถึงต้นเหตุอันเป็นที่มาแห่งการโต้แย้งสิทธิ อันจะทำให้โจทก์เกิดอำนาจฟ้องตามสิทธินั้น เหตุแห่งการฟ้องร้องนี้บางกรณีอาจจะไม่ใช่เกิดในที่แห่งเดียวกัน โดยเกิดจากหลายสถานที่ที่ต่างกันไปก็ได้ 2. ฟ้องของนายกที่เรียกเงินมัดจำตามสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคืนกับเรียกค่าเสียหายเพราะนายขผิดสัญญา เป็นการฟ้องขอให้บังคับตัวจำเลย จึงเป็นคำฟ้องเกี่ยวด้วยหนี้เหนือบุคคล ไม่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เพราะไม่ได้ฟ้องขอให้บังคับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ นายกจึงไม่สามารถฟ้องนายขต่อศาลที่ที่ดินตั้งอยู่ นายกต้องฟ้องนายขต่อศาลที่นายขมีภูมิลำเนาหรือต่อศาลที่มูลคดีเกิด 5.1.3 คำร้องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกให้เสนอต่อศาลใด ตอบ กไก่ กรณีเจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรให้เสนอต่อศาลที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลในขณะถึงแก่ความตาย ขไข่ กรณีเจ้ามรดกไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรให้เสนอต่อศาลที่ทรัพย์มรดกอยู่ในเขตศาล 5.1.4 คดีที่อยู่ในเขตอำนาจศาลหลายศาลมีกรณีใดบ้าง ตอบ คดีที่อยู่ในเขตอำนาจศาลหลายศาลมีกรณีดังต่อไปนี้คือ กไก่ คดีที่ฟ้องจำเลยร่วมกันหลายคนที่มูลความแห่งคดีเกี่ยวข้องกัน แต่ละคนมีภูมิลำเนาต่างกัน ขไข่ คดีที่มีมูลเกิดขึ้นหลายท้องที่ที่อยู่ในเขตศาลต่างกัน คควาย คดีที่ทรัพย์สินตั้งอยู่ในเขตศาลหลายศาล งงู คดีที่มีหลายข้อหา 5.1.5 ศาลแพ่งพิพากษาให้นายดำแพ้คดีและออกหมายบังคับคดีสั่งให้ศาลจังหวัดสมุทรปราการบังคับคดีแทน โดยเจ้าพนักงานบังคับคดียึดที่ดินของนายดำ2แปลงที่อยู่ในเขตศาลจังหวัดสมุทรปราการและได้ขายทอดตลาดที่ดินแปลงแรกไปแล้ว ส่วนที่ดินแปลงที่2เจ้าพนักงานบังคับคดียังยึดไว้รอการขายทอดตลาด 1. นายดำเห็นว่าการขายทอดตลาดที่ดินแปลงแรกเป็นไปโดยมิชอบ ดังนี้ นายดำจะยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนการขายทอดตลาดต่อศาลจังหวัดสมุทรปราการได้หรือไม่ 2. นายขาวประสงค์จะยื่นคำร้องขอให้ปล่อยที่ดินแปลงที่2ที่เจ้าพนักงานบังคับคดียึดไว้โดยอ้างว่าที่ดินนั้นไม่ใช่ของนายดำแต่เป็นของนายขาว ดังนี้ นายขาวจะยื่นคำร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ยึดต่อศาลแพ่งได้หรือไม่ ตอบ 1. กรณีนายดำกล่าวอ้างว่าการขายทอดตลาดไม่ชอบ เป็นกรณีตามมาตรา 271 วรรค 5 นายดำสามารถยื่นคำร้องขอเพิกถอนการขายทอดตลาดต่อศาลจังหวัดสมุทรปราการที่บังคับคดีแทน แต่ทั้งนี้จะต้องยื่นก่อนที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการจะส่งเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดกลับไปยังศาลแพ่งที่ออกหมายบังคับคดี 2. กรณีนายขาว ปวิพ.มาตรา 7 วงเล็บ 2 อันเป็นบทบัญญัติในเรื่องเขตอำนาจศาลบัญญัติให้เสนอต่อศาลที่กำหนดไว้ในมาตรา 271 คือศาลที่ได้พิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีในชั้นต้น ซึ่งเป็นศาลที่ออกหมายบังคับคดีตามมาตรา 323 คือศาลแพ่ง นายขาวจึงยื่นคำร้องขอให้ปล่อยทรัพย์สินที่ยึดต่อศาลแพ่งได้ 5.1.6 1. การรวมคดีตามมาตรา 8 และมาตรา 28 มีข้อแตกต่างกันอย่างไร 2. หลักเกณฑ์การดำเนินกระบวนพิจารณาต่อศาลอื่นกรณีมีเหตุสุดวิสัยตามมาตรา 10 มีอะไรบ้าง ตอบ 1. การรวมคดีตามมาตรา 8 และมาตรา 28 มีข้อแตกต่างกันดังนี้ กไก่ ลักษณะคดีที่รวมมาตรา 8 พิจารณาประเด็นของคดีเป็นสำคัญว่าคดีมีประเด็นอย่างเดียวกัน ส่วนมาตรา 28 พิจารณาที่ตัวคู่ความทั้งหมดหรือแต่บางฝ่ายว่าเป็นคู่ความรายเดียวกัน ขไข่ เขตอำนาจศาลที่เกี่ยวข้องตามมาตรา 8 ศาลที่มีคำสั่งโอนเป็นศาลชั้นต้นต่างศาลกันกับศาลที่รับโอน ส่วนมาตรา 28 ศาลที่มีคำสั่งโอนเป็นศาลชั้นต้นต่างศาลกันหรือศาลเดียวกันกับศาลที่รับโอนก็ได้ ขอควาย การอุทธรณ์คำสั่งไม่อนุญาตตามมาตรา 8 คู่ความสามารถยื่นคำร้องให้อธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์ชี้ขาดได้ ส่วนมาตรา 28 คู่ความไม่สามารถที่จะอุทธรณ์ได้ทันที เพราะถือว่าเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณา 2. หลักเกณฑ์ในการดำเนินกระบวนพิจารณาต่อศาลอื่น กรณีมีเหตุสุดวิสัยตามมาตรา 10 มีดังนี้ กไก่ คู่ความไม่สามารถดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลที่มีเขตอำนาจศาลได้ทันตามกำหนดเวลาเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัย ขอไข่ คู่ความฝ่ายที่จะเสียหายอาจยื่นคำร้องต่อศาลที่ตนมีภูมิลำเนาหรืออยู่ในเขตศาลในขณะนั้นได้ คอควาย ศาลที่รับคำร้องมีอำนาจสั่งตามที่เห็นสมควรเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม 5.2.1 เหตุคัดค้านผู้พิพากษามีอย่างไรบ้าง ตอบ ผู้พิพากษาอาจถูกคัดค้านมิให้ทำการพิจารณาพิพากษาด้วยเหตุ 8 ประการดังนี้ 1. มีผลประโยชน์ได้เสียเกี่ยวข้องในคดีนั้น 2. เป็นญาติเกี่ยวข้องกับคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง 3. เป็นผู้ที่ถูกอ้างให้เป็นพยานในคดีนั้น 4. เป็นผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้แทนหรือเคยเป็นทนายความของคู่ความของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาแล้ว 5. เคยนั่งพิจารณาคดีนั้นในศาลอื่นมาแล้ว หรือเคยเป็นอนุญาโตตุลาการเรื่องนั้นมาแล้ว 6. มีคดีเรื่องหนึ่งอยู่ระหว่างพิจารณาคดีของศาลซึ่งตนเองหรือภริยาหรือญาติของตนพิพาทกับคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือภริยาหรือญาติของคู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง 7. เป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้หรือเป็นนายจ้างของคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง 8. เหตุประการอื่นอันมีสภาพร้ายแรงซึ่งอาจทำให้การพิจารณาหรือพิพากษาคดีเสียความยุติธรรมไป 5.2.2 วิธีปฏิบัติเมื่อมีเหตุคัดค้านผู้พิพากษามีอย่างไร ตอบ เมื่อมีเหตุคัดค้านผู้พิพากษามีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1. คู่ความที่เกี่ยวข้องอาจยกข้อคัดค้านขึ้นอ้าง โดยทำเป็นคำร้องยื่นต่อศาล แต่ถ้าตนได้รับเหตุที่พึงคัดค้านได้ก่อนวันสืบพยาน ก็ให้ยื่นคำร้องคัดค้านเสียก่อนวันสืบพยานนั้น หรือถ้าทราบเหตุที่พึงคัดค้านได้ในระหว่างพิจารณา ก็ให้ยื่นคำร้องคัดค้านไม่ช้ากว่าวันนัดสืบพยานครั้งต่อไป แต่ต้องก่อนเริ่มสืบพยานเช่นว่านั้น 2. เมื่อมีการคัดค้านผู้พิพากษาเข้ามา และผู้พิพากษาไม่ได้ถอนตัว จะต้องงดการพิจารณาคดีไว้ก่อน จนกว่าจะมีคำชี้ขาดในเรื่องที่คัดค้านนั้นแล้ว เว้นแต่เป็นกระบวนพิจารณาซึ่งจะต้องดำเนินโดยมิชักช้า และจะให้ผู้พิพากษาคนอื่นในศาลนั้นเองเป็นองค์คณะผู้วินิจฉัยชี้ขาดคำคัดค้าน 3. ในกรณีที่ศาลนั้นมีผู้พิพากษาคนเดียวและถูกคัดค้าน หรือในกรณีที่ศาลนั้นมีผู้พิพากษาหลายคนแต่ถูกคัดค้านทุกคน หรือมีผู้พิพากษาที่ไม่ถูกคัดค้านแต่เมื่อรวมแล้วไม่ครบองค์คณะที่จะพิจารณาชี้ขาดการคัดค้านได้ ซึ่งนับรวมถึงข้าหลวงยุติธรรม ปัจจุบันคืออธิบดีผู้พิพากษาภาค ที่สามารถนั่งร่วมเป็นองค์คณะพิจารณาในศาลที่อยู่ในเขตอำนาจของอธิบดีผู้พิพากษาภาคนั้นได้ตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรม การพิจารณาคัดค้านผู้พิพากษาต้องให้ศาลอุทธรณ์ หรือศาลอุทธรณ์ภาคพิจารณาแล้วแต่กรณี ส่วนผู้พิพากษาในศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคคณะใดหากถูกคัดค้านก็ให้คณะอื่นเป็นผู้ชี้ขาด 4. องค์คณะในการพิจารณาชี้ขาดคำคัดค้านให้พิจารณาจากคดีที่จะต้องทำการตัดสินว่าต้องพิจารณาคดีเป็นองค์คณะหรือไม่ หากคดีนั้นจำต้องพิจารณาเป็นองค์คณะหรือพิจารณาพิพากษาหลายคน องค์คณะที่จะต้องทำการชี้ขาดคัดค้านนั้นก็ต้องมีหลายคนด้วย 5. การพิจารณาคำคัดค้านพิจารณาเหมือนคดีปกติ โดยศาลจะมีคำสั่งให้ยกหรือรับคำคัดค้าน โดยคำสั่งให้ยกหมายถึงคำสั่งไม่รับคำคัดค้าน ส่วนคำสั่งให้รับหมายถึงคำสั่งให้ผู้พิพากษาที่ถูกคัดค้านออกไปจากคดี 5.3.1 คำคู่ความมีความหมายว่าอย่างไร ตอบ คำคู่ความมีความหมายว่าบรรดาคำฟ้อง คำให้การ หรือคำร้องทั้งหลายที่ยื่นต่อศาลเพื่อตั้งประเด็นระหว่างคู่ความ 5.3.2 เอกสารใดบ้างที่กฎหมายบังคับให้ต้องแนบหรือส่งแก่ศาลพร้อมกับคำคู่ความ ตอบ เอกสารที่กฎหมายบังคับให้ต้องแนบหรือส่งแก่ศาลพร้อมกับคำคู่ความได้แก่ 1. หนังสืออนุญาตหรือให้ความยินยอมในการฟ้องคดีของผู้ไร้ความสามารถตามปวิพ.มาตรา 56 วรรค 1 2. ใบแต่งตั้งทนายความตามปวิพ.มาตรา 61 3. ใบมอบฉันทะตามปวิพ.มาตรา 64 5.3.3 หลักเกณฑ์การส่งคำคู่ความหรือเอกสารโดยวิธีการวางหมายหรือวางคำคู่ความมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ตอบ หลักเกณฑ์การส่งคำคู่ความหรือเอกสารโดยวิธีการวางหมายหรือวางคำคู่ความมีดังนี้ 1. จะต้องเป็นการส่งหมายโดยชอบหมายถึง เป็นการส่งตามเวลาตามสถานที่และเป็นการส่งให้แก่บุคคลที่จะต้องรับ 2. ผู้รับไม่ยอมรับโดยปราศจากเหตุอันชอบด้วยกฎหมาย 3. มีพนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่มีอำนาจหรือเจ้าพนักงานตำรวจไปด้วยเพื่อเป็นพยาน 4. เมื่อมีพนักงานเจ้าหน้าที่มาด้วยแล้วหากไม่พบผู้รับก็ไม่สามารถวางหมายได้ แต่ผู้รับอาจมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลโดยเป็นการจงใจไปเสียให้พ้นหรือเพื่อหาทางหลีกเลี่ยงที่จะไม่รับคำคู่ความหรือเอกสารนั้นโดยสถานอื่นตามปวิพ.มาตรา 31 วงเล็บ 3 5.3.4 หลักเกณฑ์การส่งคำคู่ความหรือเอกสารโดยวิธีพิเศษมีอย่างไรบ้าง ตอบ หลักเกณฑ์การส่งคำคู่ความหรือเอกสารโดยวิธีพิเศษมีดังนี้ 1. ส่งโดยวิธีธรรมดาไม่ได้ 2. มีคำสั่งศาลให้ส่งโดยวิธีพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ 2.1 ปิดคำคู่ความ 2.2 มอบให้เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจปิดประกาศ 2.3 โฆษณา 2.4 โดยวิธีอื่นใดตามที่ศาลกำหนด 3. ผลของการส่งด้วยวิธีพิเศษ การส่งด้วยวิธีพิเศษนั้นจะมีผลเป็นการส่งโดยชอบก็ต่อเมื่อเวลาล่วงพ้นไปแล้ว 15 วัน นับแต่ที่มีการส่งโดยชอบ หรือตามเวลาที่ศาลกำหนด 5.3.5 กรณีฟ้องจำเลยซึ่งไม่มีภูมิลำเนาในราชอาณาจักร สามารถส่งสำเนาคำฟ้องตั้งต้นคดีภายในราชอาณาจักรได้หรือไม่อย่างไร ตอบ กรณีที่จำเลยซึ่งไม่มีภูมิลำเนาในราชอาณาจักร โดยปกติการส่งสำเนาคำฟ้องตั้งต้นคดีต้องส่ง ณ ภูมิลำเนาหรือสำนักทำการงานของจำเลยนอกราชอาณาจักร โดยมีข้อยกเว้นให้ส่งในราชอาณาจักร 2 ประการคือ 1. จำเลยประกอบกิจการในราชอาณาจักร หรือมีตัวแทนในราชอาณาจักร ให้ส่ง ณ สถานที่จำเลยหรือตัวแทนใช้ประกอบกิจการ หรือถิ่นที่อยู่ของตัวแทน 2. เมื่อโจทก์และจำเลยตกลงกันเป็นหนังสือ